สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ปลาดุกอุยของเราก็อายุได้หนึ่งเดือนแล้วนะครับ เท่าที่วัดดูตอนนี้ขนาดตัวของเขาก็อยู่ที่ สิบห้าถึงสิบหก เซนติเมตรนะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาให้อาหารกัน ช่วงนี้ก็ยังให้สี่กำมืออยู่นะครับ แต่ว่ากำมือก็อาจจะล้นๆนิดนึงนะครับ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ ตัวก็ค่อนข้างโตอยู่นะครับเนี่ย เดี๋ยวเราจะ วัดขนาดอีกทีก็ ตอนครบสองเดือนนะครับ แล้วก็ จะต้องชั่งน้ำหนักดูด้วย เพื่อที่จะเตรียมให้อาหารนะครับ ว่าเราจะต้องให้อาหารเขา มื้อหนึ่งนี้น้ำหนักประมาณเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ให้อยู่สี่กำมือ แต่อีกสัก อาทิตย์หนึ่งนะครับ เราก็จะปรับเป็นห้ากำมือนะครับ ไปจนกว่าจะครบแปดอาทิตย์ ต่อจากนั้นเราก็จะมาดูกันอีกทีว่า เขาจะหนักประมาณเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าปลาตัวหนึ่ง เขาก็จะให้อาหารอยู่ประมาณ ห้าถึงหกเปอร์เซ็นต์ ของน้ำหนักตัวนะครับ นี่เป็นการเลี้ยงครั้งแรกนะครับ ก็ต้องดูแลดีนิดนึง กลัวเขาไม่รอดนะครับ แต่เท่าที่เลี้ยงมาก็ไม่มีการตายเพิ่มนะครับ นอกจากห้าวันแรกที่ว่าตัวที่ไม่แข็งแรงตายไป สิบเจ็ด ตัว นอกนั้นก็อยู่รอดปลอดภัยดี เดี๋ยวครบสองเดือนก็ มาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าพัฒนาการจะเป็นยังไงนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุม และเพจบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับ